เหมือนเดิมคันนี้
สวัสดีครับพี่ดุย
สวัสดีครับ
<laughs> ตั้งแต่ที่เราเห็นพี่ดุยที่ Red Area เราก็แบบเอ้ยขอมาถ่ายซะหน่อยได้ไหมโอ้โห
ได้ได้
เฮ้ยคันนี้ก็
ทีนี้ก็เห็นกันบ่อยๆ
ขับไปทุกงานเนาะ
ครับ ก็มี เอา
Honda Fest ไปไหมปีเนี้ย
ไม่ได้ไปครับปีนี้ส่งไปแล้วไม่ได้ไป
อ่า
น่าจะเป็น Honda ล้วนมากกว่า
ให้เป็น Honda ล้วน
ใช่
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูที่อู่พี่ดุยครับขอลบแดดก่อนนะไม่ไหวร้อนเกิน
ได้ได้ได้
<laughs> คือ ต้องบอกว่าที่เนี้ยทำแต่ หมายถึงว่าเกิดมาจาก Fiesta ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ทำแต่ Ford Fiesta เลย แต่ไม่ได้ทำเครื่องเดิม
อ๋อพาไปดูหน่อยพาไปดูมีมีคันไหนบ้างคันนี้ก็เป็นเครื่อง
ได้ได้ได้
เค ยี่สิบสี่
ได้ก็ไปดู เอ็น แซด ก่อนก็ได้ เอ็น แซด ก็เห็นกันบ่อยๆแล้ว พา มีออกงานไปบ้าง
อ้าวอะไรอ๋อ ไอ้นี่คือคันที่ยังไม่เสร็จแต่คันที่ผมเห็นคือเสร็จแล้วลูกค้าก็คือเอาไปใช้แล้ว
ใช่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จเยอะมาก
เสร็จเยอะมาก
ติด ติดตามในเฟซเอ่อใน Facebook I am Ford ก็ได้ภาษาไทย แล้วก็ มีใน YouTube ครับ ลงตลอดนะครับ ในงานวางเครื่อง
ในงานวางเครื่องก็วาง เอ็น แซด
ใช่
ใน Ford เออคำถามหน่อยทำไมคนที่ขับ Fiesta ถึงเปลี่ยนมาใช้เครื่อง Toyota เพราะอะไร
หนึ่งเลยคือเขาทำมาแล้วมันไม่ค่อยจบ คือไม่จบเนี่ยหมายถึงแบบความร้อนเนี่ย ปาดมาแล้วมันก็ยัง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 ใช้งานไม่ได้อยู่ก็ยังขึ้นอยู่ บวกกับเกียร์ที่แบบมีอายุการใช้งานที่แบบน้อย คือต้องบอกเกียร์เฟียต้ามันเป็น dual clutch นะครับ มันก็คือเกียร์ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่แบบมี ที ซี เอ็ม คอยเข้าเกียร์ให้แค่นั้นเอง คือหลักๆมันไม่มี
อืม
torque นอกจาก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก เนี่ยคือแบบเป็นเกียร์ธรรมดาเลย นะครับ แค่แค่มี
อ๋อ
ที ซี เอ็ม เข้าเกียร์ให้ นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเหมือนเกียร์ธรรมดาเลย คลัตช์หมดแน่นอน
คลัตช์หมดพอคลัตช์หมดปุ๊บแล้วพอเอามา
อ่า
service ก็ไม่จบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันจบแต่มันราคาแพง
มันไม่คุ้มจ่ายว่างั้นเถอะ
อืมมันไม่คุ้มจ่าย
อ๋อที่ Fiesta เขาแบบว่ามีประเด็นกันในกลุ่มในอะไรก็คือเรื่องนี้แหละ
ใช่ใช่ แต่
อ๋อ
ถ้าเกิดรถสภาพแบบดีๆมาก็ไม่แนะนำให้ทำนะ เพราะมันก็พอๆกันใช่
มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่
มันเสีย traction control ไม่ได้แนะนำให้ทำทุกคน แต่อย่างหลายๆคันในเนี้ย มันมาแบบโอ้ผีดิบอ่ะ <laughs> เออ
มาแบบผีดิบคือเครื่องแบบว่า
เละมาแล้ว ก็คือแบบจบ
เกียร์นู่นนี่นั่น
ขี่ไม่ได้ เขาก็เลยแบบเออเห็นแล้ว แล้วก็ข้ามสายพันธุ์ไปเลย
โอ้แล้วอย่างเงี้ยสมมติถ้าจะวางอ่ะมันต้องใช้งบประมาณในการเท่าไหร่แบบเอาให้จบแบบขับได้เลย
อ่า เอ็น เอ ก็อยู่เกียร์ออโต้อยู่หกหมื่นแปด หนึ่งเอ็นแซด
แล้วเกียร์ธรรมดาครับ
เกียร์ธรรมดาอยู่เจ็ดหมื่นครับ
เฮ้ยก็โอเคนะ
ใช่ ก็ไม่แรงมาก แต่แต่ก่อนจะถูกกว่านี้ตอนนี้
ถ้าสมมุติ ซ่อมเกียร์ก็ห้าหมื่นก็น่าจะต้องมีเนาะ
มีก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ maintenance ของเดิมก็มีประมาณสามหมื่นแปด
โอ้โห
ใช่ แต่ได้ของใหม่ไง แต่ถ้าเกิดแบบ
โคตรเถื่อน
ลูกค้าต้องถามลูกค้าว่าโจทย์เขาเป็นแบบไหน ถ้าเกิดอยากได้ใช้งานก็เชียร์ให้ไปเฟต้า เพราะ อ่า traction ต่างๆ การลื่นการไหลเนี่ยอยู่ครบ เปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่มี
อ๋อ
ก็คือขับเป็น Vios เลยแต่เป็น body Fiesta
ครับเป็น Vios เลยเป็น body Fiesta
อ่าใช่ แต่อย่างอันนี้ก็โปรเจกต์เทอร์โบ
Project Turbo ด้วย
ใช่ เป็นเทอร์โบ
โอ้เดี๋ยวมันก็ต้องไวสาย standalone นู่นนี่นั่นนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เขามีของมาระดับหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวทำรอรอชมคันนี้น่าจะ
น่าจะเสร็จภายในประมาณช่วงต้นปี
กลางเดือนหน้ากลางเดือนหน้า
เฮ้ยกลางกลางเดือนเองเหรอเฮ้ยคุณวางไวเนี่ย
ใช่ใช่เพราะคันคันคันนี้คันนี้เหลือไม่เยอะแล้ว <laughs> เหลือแค่ฟิตเนี่ยใส่สายไหลไหลไปไหลกลับโทโบเขาก็ทำมาหมดแล้ว เหลือแค่ประกอบแค่นั้นเอง
อ๋อ
ใช่ ประกอบวายสายแค่นั้น
ต้องมาติดตามดูแล้วว่าคันนี้น่าจะสักสองร้อยม้าได้มั้ง
โอ้ยไม่น่าถึง
อ๋อแบบอารมณ์แบบแจ๊สแบบร้อยห้าสิบตัวแล้วหกสิบตัว
บูทเขา อ่า บูทบูทน้อย คันนี้โทโบสามพัน
อ๋อ
โบสามพันของ ดีแม็ก
โอ้
อ่าเน้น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 รอบต้นไว
เรียก เรียกได้ว่าผมต้องมาดูคันนี้เพราะว่าผมจะได้เอาวีออนผมมาทำเทอร์โบที่พี่หลุย
<laughs> อันนี้จะยากหน่อยเพราะมันไม่ค่อยมีคนทำ
อ่า
ใช่ จะแน่นเลยทีนี้
เออแต่มันก็มันก็ฟิตอยู่เหมือนกันนะห้องเครื่องเฟสต้า
ใช่
อ้าวแล้วอย่างคันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อ คันนี้เป็นงานทั่วไปครับทำสีทั้งคันนะครับ เป็นเป็นสีเดิม แล้วก็บวกแปลงหน้านะครับอัพโฉมใหม่เป็น เอ็ม เค เจ็ดจุดห้า นะครับ
อัพโฉมใหม่เป็น เอ็ม เค เจ็ดจุดห้า มันแล้วมันจะต่างกับตัวธรรมดายังไงครับ
ต่างต่างตัวธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดไปดูตัวนู้นก็ได้
อ๋อเดี๋ยวไปดูตัวนู้น
ตัวคันฟ้าจะเป็นตัวธรรมดา
อ๋อหน้ามันจะไม่เหมือนกันว่างั้นเถอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน ตัวนี้จะเป็นปีใหม่ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยจะเป็น ซี เทค S นะครับ ทั้งหมดเลย สังเกตที่ตะข่ายมันจะเป็นตะข่ายแบบเนี้ย อ่า จะเป็นชุดชุดแต่งศูนย์
อ๋อ ชุดแต่งของศูนย์
ใช่ แล้วก็ตัวไฟจะเป็นไฟ daylight ของ เอส ที ก็คือตัวตัวตัวที่
ตัวแข่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า ตัวแข่ง มันจะมี daylight อยู่
เออ
ดูข้างหน้า
อ๋อเออว่ะมันจะมี daylight
อันนี้จะติดตลอด
ติดตลอดเออไฟสวยดีนะ
อ่าส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะมามาทำตรงนี้เยอะมากๆ เพราะเพราะว่าในราคาอย่างอย่างตัวนี้ไม่รวมไฟหน้า ราคาสองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท คุ้มมากนะครับ เหมือนได้รถใหม่กลับบ้านเลย
มันเหมือนเป็นอารมณ์แบบอัพ facelift แหละพูดง่ายๆถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แต่อย่างอย่างเซตเนี้ยอยู่ที่สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเพราะจะมีค่าไฟ daylight เข้ามาด้วย
อ๋อเออมันก็เลยแพงกว่าเนาะ
ใช่ใช่แต่ถามว่าคุ้มในราคาที่จ่ายไหมก็ผมว่าก็โอเคนะ มันได้ของใหม่ของเบิกทุกอย่างนะครับ
อืม
อันนี้ก็มีประมาณนี้ทำสีก็ปกติ <laughs> งานสีก็
เก็บสี
ทั่วไป
อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
แล้วไอ้คันสีฟ้าตรงนู้นนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
คันสีฟ้า
อันนี้เป็นโปรเจกต์ตอนแรกลูกค้าจะวางเป็น L นะครับ L สิบห้า ทีนี้เปลี่ยนกลางคันนะครับ
<laughs>
เป็น เค ยี่สิบ ตัวฝาขาว หรือมันอยู่ใน body Odyssey หรือ Dimension อะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ก็ส่งมาที่ไฟวิวประมาณร้อยหกสิบม้า
อ๋อ
ก็แน่นอนแรงกว่า
แรงกว่า เอ็น แซด
ใช่แรงกว่าในในในพิกัดเดิมๆนะ
แล้วราคาก็ใกล้ๆกันด้วย
ราคาใกล้กันต่างกันหลักพัน อย่างตัวนู้นเจ็ดหมื่นใช่ไหมอันนี้เจ็ดหมื่นห้าเพิ่มห้าพันได้ K เลย
อ๋อเพิ่มห้าพัน
ใช่
อ๋อแต่ตัวนู้นมันเป็นลิ้นไฟฟ้าถูกป่ะ เอ็นแซด
อ่าลิ้นสายเหมือนกันครับ
อะ ลิ้นสายเหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็เป็นลิ้นสายเหมือนกัน ใช่จะพยายามทำให้มันจบง่ายง่าย
อ๋อเออ
ๆเลย เพราะ ตั้งแต่ที่ทำมาก็คือในในในโจทย์ของ หนึ่ง เอ็น แซด นะนะครับ คือมันความแรงอ่ะไม่ได้ต่างจากเครื่องเดิมเลย Duratec Duratec บางคัน หนึ่งจุดหก วิ่งกว่าด้วย
อืม
นะครับ ในเดิมๆ ก็คือมีโจทย์ใหม่ก็คือตัวเนี้ยให้ torque ที่เยอะกว่าในเครื่องเดิม แต่อัตราการกินน้ำมันก็มากกว่านะครับแต่
แล้วการขับขี่อ่ะเป็นไงบ้างครับ
การขับขี่ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ traction ในในน้ำหนัก body เครื่องเดิมมันอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน อ่าจะน้ำหนักใกล้เคียงกับเครื่องเดิมมากที่สุดเพราะ
อ๋อ
เอ็น แซด จะเบากว่า
อ๋อ เอ็น แซด จะเบากว่า
ใช่ใช่แต่ตัวนี้ก็ได้แรงม้าที่เยอะกว่า ก็สมเหตุสมผลอยู่ครับ
นี่เราพูดถึงเครื่องเดิมนะ ยังไม่พูดถึงเครื่องแบบว่า modify อะไรนะ
ใช่ใช่
แล้วแต่คนชอบ แล้วอันนี้คือหน้าที่เป็นตัว
อ่า อ่า อันนี้คือ Market นะใช่ตัวเดิมครับ
เดิม อ๋อ มันมันก็จะต่างจากหน้าหน้าตัวนู้นเนาะ
อ่า ต่างกันเลยใช่ ตัวนู้นจะได้อารมณ์แบบ
เออว่ะ สปอร์ต
อ่า สปอร์ตกว่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าเดิมของเขา
ใช่ เคยี่สิบก็จะมาเรื่อยๆ
แม่
แล้วก็มีข้างนอกกำลังรอวายสายไฟอีกคัน อันนี้ก็รอวายสายไฟเหมือนกัน
เรียกได้ว่าต้องติดตามอู่นี้เลย ถ้าใครที่เล่น Ford นะ
ใช่ใช่
ผมว่ามันมีอะไรแบบมันๆแบบเฮ้ยพี่เขาลงอะไรวะเนี่ยแบบเฮ้ยอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> มีมาเรื่อยๆครับ
โอ้ยยังไงฝากเพจหน่อยครับ
ได้ครับ ก็เป็น I am Ford ภาษาไทยนะครับ
ครับ
พิมพ์ได้เลยใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ I am Ford ภาษาไทยเหมือนกัน ก็ไปกดติดตามกด Subscribe กันได้เลยนะครับ
เอ้ย พูดเป็นยูทูบเบอร์แล้วเอาแล้วล่าสุด
<laughs>
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเราจะขอนั่งคันแดงนะมันเล้าจริง
ได้ได้ได้
ก็ I am Ford by พี่ดุยฮะ ก็อยู่ที่ราชพฤกษ์นะครับ นี่ครับ
ครับ
เฟี้ยวๆเลย